เป็นไงลูก ฮะ โอ้โชว์ นั่งโชว์ ตัดไข่มาแล้วเหรอลูก ปั้น ปั้นของแม่ครับ โอ้ยตัดไข่มาแล้วเหรอครับลูก ปั้นของแม่ โอ้ <laughs> เอ้ยไม่มีซึมไม่มีเศร้าเลยเนี่ยฮะ เอ้ยจานบิน สองหนุ่ม สองหนุ่มตัดไข่มาแล้วครับ ใส่จานบินทั้งคู่ อ้าวตังอะลูก ตัง ตังตังของแม่เหรอครับ หืมตังตัดนานแล้วเนาะ ตังตัดนานแล้วครับ ใครอยู่ในนี้ ยายจอมแสบของเรา ข้าวสวย ข้าวสวยนี่เอง เออ ใส่จานบินเดิน <laughs> เด็กน้อยตัดไข่มารายงานตัวครับ เด็กน้อยตัดไข่มารายงานตัวครับผม สบายดีครับ พวกผมสบายดีครับ พวกหนูเด็กน้อยตัดไข่ <laughs> มารายงานตัวครับ เฮ้ย น่ารักมากๆเลย ข้าวตัง ข้าวตังมาหอมน้อง ให้กำลังใจน้อง โอ้โหโอ้โหไม่มีซึมมีเศร้า แน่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  ข้าวกล้องก็มา